เจริญพร ผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 37 เรื่องของปฏิจจสมุปบาททำให้ไม่เกิด ได้อย่างไร เราพอจะขมวด ให้แคบลงมา ได้สั้นขึ้น นะว่า หลักการก็มีอยู่ สองสิ่ง อันที่หนึ่งก็คืออวิชชาสัมผัส ก็คือเวทนาที่อวิชชาสัมผัสนะ ที่เป็นโครงสร้างของอายตนะธรรม30แล้วก็ อวิชชาไม่รู้จักก็ ไป มั่นหมายขึ้นมาว่าเป็น ตา เป็นรูปเป็นจักขุวิญญาณว่าของเรานะใช่ไหม แล้วก็ จักขุสัมผัสของเราแล้วก็สุขทุกขเวทนา จากรูปเนี่ยของเรา สุขทุกขเวทนาจากเสียงเนี่ยของเราเห็นไหม จนถึง สุขทุกขเวทนาจาก กลิ่นจากรสจากสัมผัสกายแล้วก็ความนึกคิดทางใจนะที่ปรุงขึ้นมาเนี่ยเราไปมั่นหมายว่าเป็นใจ มั่นหมายว่าเป็นธรรมอารมณ์นึกคิดทางใจว่าของเราว่าเรากำลังคิดนะ มั่นหมายมโนวิญญาณว่าของเรา มั่นหมายมโนผัสสะว่าของเราแล้วปรุงดีก็ เกิดความสุขเรียกว่าสุขเนี่ยเราทำเองสุขทุกข์เราทำเองอย่างนี้ ปรุงร้ายเป็นทุกข์เรียกว่าเราเนี่ย ทำลงโทษตัวเองนะกันนะแต่หมายถึงว่าเป็นคนทำให้เกิดความทุกข์อย่างนี้อันนี้เป็น อวิชชานะ เป็นอวิชชาสัมผัสไปที่เวทนาแล้วไม่เห็นโครงสร้าง <coughs> ว่าเป็นกระแสเหตุปัจจัยที่อาศัยกันเกิดขึ้น ที่พอมีสติสัมผัสเห็นไหมมีสติสัมผัสแล้วเห็นเป็นโครงสร้างของกระแสเหตุปัจจัย อย่างเช่นที่โยมเห็นนี่แหละ เห็นตา กระทบกับรูปที่ทำให้เกิดจักขุวิญญาณเนี่ยวิจารณ์ตัด ในเมื่อตาเนี่ยมัน เป็นของที่แตกสลายได้ใช่ไหม นั้นจะบอกว่าตาเป็นอัตตาเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้เลยท่านก็ตรัสว่า ตามันต้องเป็นอนัตตาที่ว่าหนึ่งเราต้องเอาไปแตกสลายต้องเอาไปเผา หลังจากที่ตายเป็นต้นนะ แล้วก็ภาพที่เห็นเนี่ย ก็เป็นอนัตตาเพราะมันประกอบจากเหตุปัจจัยที่ไม่ใช่ตัวตน จะบอกว่ารูปเนี่ยเป็นอัตตาเนี่ยจะเป็นรูปตรงนี้รูปตรงวัตถุข้างนอกเนี่ย มันก็เป็นอนัตตาเพราะมันเป็นเหตุปัจจัยทั้งนั้นเห็นไหมก็เห็นถูกแล้ว เห็นตา เป็น อนัตตา เป็นเหตุปัจจัยเห็นรูปเป็นอนัตตานั่นจักขุวิญญาณที่อาศัย ตากับรูปเกิดขึ้น จะบอกว่าเป็นอัตตาเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้ก็ต้องบอกว่าจักขุวิญญาณเป็นอนัตตาเห็นไหม จักขุสัมผัสก็เป็นอนัตตาอย่างนี้ สุขทุกขเวทนา จากจักขุสัมผัสอย่างนี้ ที่เห็นภาพนี่แล้วกันนะภาพสวยก็มีความสุขความสุขนั้นก็เป็นอนัตตาเห็นไหม เห็น ภาพที่อาจจะ ไปปรุงร้ายขึ้นมาแล้วกันนะแล้วก็เป็นทุกข์ทางใจขึ้นมานั้นไอ้สุขทุกข์จากรูปเนี่ยมันก็เป็นอนัตตามันก็ไม่ใช่เรานี่ไงเห็นไหม นี่ก็เป็นสติสัมผัสในสติสัมผัสก็ไปเห็นโครงสร้างอย่างนี้แล้ว นะมัน จะไป ปรุงสังขาร ต่อเนื่องว่ามีเขามีเราอยู่ในรูปอย่างนั้นมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วนะปรุงดีปรุงชั่วปรุงถูกปรุงผิดปรุงชอบปรุงชังมันถูกยุติบทบาทไปเพราะสติมันเข้าไปสัมผัส ที่พระอาจารย์ตรัสเวทนา มันไม่เพลิดเพลินจะเป็นของดับเย็นก็คือ มันไม่ร้อน ราคะมันร้อนไงคือเกิดสุขแล้วมันมีราคะมันก็ร้อนนี่เกิดสุขแล้วมันไม่มีราคะมันก็เย็นสิ เกิดทุกข์แล้วมันไม่มีโทสะมันก็ไม่ร้อนเห็นไหมมันก็เย็นสิทีนี้ เกิดอทุกขมสุขก็ไม่มีโมหะมันก็เย็นอย่างนี้ เพราะนั้นก็เห็น หูเนี่ยเป็นอนัตตาใช่ไหมมันมีสติสัมผัสไปแล้วนะเห็นเป็นกระแสเหตุปัจจัยไม่ได้เห็นเป็นตัวตนนะ ก็เห็น เสียงเนี่ยเป็นอนัตตาใช่ไหมนี่เป็นสติสัมผัสนะ โสตวิญญาณก็เป็นอนัตตาเพราะมันเป็นกระแสเหตุปัจจัยที่เท่ากับเห็นปฏิสุบาทเป็นกระแสเหตุปัจจัย โสตสัมผัสก็เป็นอนัตตา ฉะนั้นสุขทุกขเวทนาจากเสียงไม่จะเป็นอดีตอนาคตใกล้ไกลหยาบละเอียดเร็วปานีต นะเสียงตั้งแต่วัยเด็กแล้วกันนะมีคำสรรเสริญมีคำนินทา ได้ยินเสียงเพลงได้ยินเสียง หยาบคายบ้าง นะสุขจากเสียง มันก็เป็นอนัตตาทุกข์จากเสียงมันก็เป็นอนัตตาเห็นไหม ดังนั้นมันก็รู้จะไปเอาเรื่องอะไรรู้จะไปปรุงแต่งยังไงนะ ที่ว่าพอสุขจากเสียงมันเป็นอนัตตาก็เลยไม่มีราคะ ทุกข์จากเสียงเป็นอนัตตาก็ไม่มีโทสะนี่เป็นพวกสติสัมผัสนะที่พระเจ้าท่านตรัสนะ คือราคะนุสัยมันก็ไม่นอนเนื่อง ปฏิฆานุสัยมันก็ไม่นอนเนื่องเพราะว่าถ้าไปสรรเสริญไอ้เสียงที่มันไพเราะเพราะพริ้งมันก็จะคุ้นชินไงราคะนุสัยมันก็จะนอนเนื่อง หรือว่าเสียงหยาบคายที่มันดับไปแล้วในอดีตจะไปมั่นหมาย ว่ามันเป็นเสียงไอ้ปฏิฆานุสัยมันก็จะนอนเนื่องกลายเป็นโทสะแต่ถ้าเห็นว่าเป็นอนัตตา เสียงในอดีตที่ดับไปแล้วแล้วกันนะ จะหยาบคายจะไพเราะเพราะพริ้งหวานหอมแค่ไหนมันก็ดับไปมันเป็นอนัตตานั้นเวทนาจากเสียง มันก็เลยเป็นอนัตตานะจะสุขมันก็ไม่มีราคะแต่ทุกข์มันก็ไม่มีโทสะจากเสียงอย่างนี้เป็นต้นนะ หรือว่าทุกขมสุขมันก็ไม่มีโมหะเห็นไหม นั้นจมูกก็เป็นอนัตตากลิ่นก็เป็นอนัตตา ฆานวิญญาณก็เป็นอนัตตาฆานสัมผัส สุขทุกขเวทนาจากกลิ่นก็เป็นอนัตตา ฉะนั้นลิ้นก็เป็นอนัตตาเห็นไหมรสชาติที่สัมผัสก็เป็นอนัตตาอย่างนี้ คือมันเป็นของปรุงแต่งเป็นเหตุปัจจัยปรุงแต่งมันไม่ใช่ตัวตนนะครับว่าอนัตตา นั้นไอ้ ลิ้นกับรสแล้วก็เกิดชิวหาวิญญาณก็เป็นอนัตตาชิวหาสัมผัสก็เป็นอนัตตาอย่างที่หลวงพ่อบอก อันนี้ก็เป็นรับกิจนิมนต์ ถวายอาหารมานะ นั้นไอ้ตัวสุขจากเสียงสุขจากรสชาติมันก็เป็นอนัตตา นะมันก็ไม่ได้มีราคะกับรสชาตินะ ทุกข์จากรสชาติมันก็เป็นอนัตตาอย่างนี้มันก็ไม่ได้มีโทสะ กับรสชาติอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็
Aber weißt, es ist dann schnell wieder besser geworden.
โอเค
Und du hast können sagen, es war so schön gewesen, man hat gut
ไม่เป็นไรมีฝรั่งมายืนคุยทักทายนิดหน่อยฮัลโหล what again
Es war so schön.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตามเหตุปัจจัย
Das du Astronaut
เราก็มาดูใจนะ
Sag,
เห็นไหม
sag
กายกับสัมผัส เป็น
Schön. Also ich eben
กายวิญญาณก็เป็นอนัตตา
speziell
กายสัมผัสก็เป็นอนัตตาสุขทุกข์ทางกายก็เป็นอนัตตาก็ไม่มีราคะโทสะโมหะนะ ก็ลองมาดูหมดใจดูก็ได้นะใจเป็นอนัตตา ความนึกคิดทางใจก็เป็นอนัตตาเพราะมันต้องเอาเวทนาเอาสัญญามาผสมถึงจะกลายเป็น ความนึกคิดทางใจขึ้นมามันจะเป็นตัวตนไม่ได้ไงนั้นมโนวิญญาณมันก็เป็นอนัตตา มโนสัมผัสมันก็เป็นอนัตตาในสติมันจะเห็นอย่างนี้นะ มันไม่ไปเผลอแล้วก็นั้นสุขจากการปรุงดี ไปตาพุทโธมันก็ เกิดความสุขมันก็เป็นอนัตตาก็ไม่มีราคะนะ แล้วก็เกิดทุกข์จากไอ้การปรุงร้าย คิดทางใจทางด้านร้ายเป็นทุกข์มันก็เป็นอนัตตา มันก็สติมันเข้ามาแทนที่มันก็จะดับในความยึดมั่นถือมั่นในเวทนาทางใจ ที่เกิดสุขทุกข์เนี่ย มันไม่ถลำลึกที่จะไปเผลอเพลินต่อนะ สุขทางใจมันก็ไม่มีราคะจากที่ปรุงดี ทุกข์ทางใจที่เผลอไปมันก็ไม่มีโทสะมันก็ดับไงมันก็ดับแล้วก็ไม่มีโมหะจากไอ้พุทโธ ที่เป็นอุเบกขาเวทนาอย่างนี้เป็นต้นนะหรือการดูลมหายใจ การเข้าฌานอะไรต่างๆซึ่งก็เป็นการปรุงแต่งทางจิตทั้งนั้นนะใช่ไหมแล้วก็เลย สุขทุกข์ เวทนา ทางใจที่เกิดขึ้น มันก็เป็นอนัตตาก็เลยสุขแล้วก็เลยไม่มีราคะนะ ไม่ได้ไปติดพันลุ่มหลงจะไปเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นอรูปพรหมอย่างนี้ ถึงทุกข์ที่ไปเผลอคิดปั๊บมันก็ดับก็ไม่มีโทสะ แต่ไม่มีปฏิฆะนุสัยสะสมนี้เป็นต้นนะแล้วก็ไม่มีโมหะอย่างนี้ ก็จะเป็น สติสัมผัสนะ พวกเราถึงจะมีคนเดินผ่านในที่สาธารณะนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะใช่ไหมก็ดูซิว่า ดูธรรมะหลวงพ่อเรื่องปฏิบัติมีคนเดินผ่านเนี่ย มีการปรุงแต่งทางจิตที่ว่าใจ ที่ไปปรุงไม่พอใจอะไรบ้างไหมนะ นั้นถ้าเห็นอย่างนี้แล้วไม่ไปก่อตัว การปรุงแต่งธรรมอารมณ์ทางร้ายแล้วกันนะมันก็ผิดอบายภูมิอยู่แล้ว ถึงจะปรุงดี มีความสุขอย่างนี้มันก็รู้อยู่แล้วว่าเพราะมันปรุงดีถึงได้มีความสุข ปรุงเมตตาขึ้นมามันก็มีความสุขอย่างนี้เป็นต้นนะปรุงกรุณาขึ้นมามันก็มีความสุข ปรุงมุทิตายินดีกับความสำเร็จของคนอื่นก็มันก็มีความสุขแต่มันก็ เป็นธรรมอารมณ์ที่ปรุงแต่งขึ้นมาดีกว่าที่จะไปปรุง พยาบาทถ้าจะตรงข้ามกับเมตตาปรุงเบียดเบียนมันก็ตรงข้าม กับกรุณาหรือว่าปรุง ไม่ยินดีกับ ใครๆเขาเลยอย่างนี้มันก็เป็นทุกข์นี่ไงมันก็เห็นแล้วว่าอ๋อ ที่เห็นผ่านมาตรงนี้ พวกเราก็ดูกันแล้วกันนะมีสติดูเอาว่าตอนนี้ใจ กับธรรมอารมณ์ ปรุงทางด้านไหนพอเห็นละ ที่ปรุงนี่ก็ไม่ใช่เราปรุงมโนวิญญาณที่รับรู้ก็ไม่ใช่เรา มโนผัสสะหรือสุขทุกข์ทางใจก็ไม่ใช่เรานี่ราคะโทสะโมหะมันก็ละไปเห็นนะต่างจากอวิชชาสัมผัสนะที่เป็นสติสัมผัส ซึ่งใช้กับชีวิตประจำวันในอายตนะหก โดยการเข้าใจปฏิจจสมุปบาททุกๆหัวข้อแล้วกันนะ หรือถ้าเห็นว่าเวทนาจากหกทางมันเป็นอนัตตาอย่างนี้ โดยกระแสปฏิบัติก็คือตัณหามันก็ไม่มีตัณหามันก็ไม่เข้ามา อย่างที่โยมเห็นนี่แหละอุปทานที่ยึดมั่นมันก็ไม่เข้ามามันคือมันยังไม่มีนะ ภพจะก่อกรรมมัน ก็เลยไม่เข้ามาเพราะมันยังไม่มีนี่ไง ไอ้ตัวชาติที่จะเกิด สวรรค์นรกตรงนี้เดี๋ยวนี้มันก็ไม่มีนะมัน ก็ทำให้ไม่เกิดได้เพราะว่ามันเข้าใจในโครงสร้างของปฏิบัติว่าไม่ใช่ตัวตนอย่างนี้ ก็ไม่มีการก่อกรรมตรงนี้ในตรงนี้ที่พวกเราดูเลยนะแต่เพราะอุปทานตรงนี้ขณะนี้มันไม่มี ตอนนี้มีใครก่อกรรมดีกรรมชั่วไหมที่ดู ธรรมะขณะนี้อยู่ มีใครขึ้นสวรรค์ตกนรกตรงนี้เดี๋ยวนี้ไหมขณะนี้ดูตรงนี้เดี๋ยวนี้นี่คือสติสัมผัสนะก็จะรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วเนี่ยกิจที่คนทำได้ทำจบแล้วเนี่ยกิจอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มีนะ ก็ขออวยพรให้พวกเราได้ปฏิบัติให้ถึงมรรคผลนิพพานในชาตินี้ ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด ยังไง